แล้วมันมาแล้วไงครับ นี่คือ AMD เก้าพัน Series ครับ ตัวใหม่ล่าสุดจาก AMD จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันถึงเรื่องของ AMD เก้าพัน Series ซึ่ง AMD เก้าพัน Series เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกที่ Computex ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าประมาณเดือนมิถุนายนนะที่ผ่านมาใช่ไหม แล้วก็จะมีกำหนดการวางขายนะครับประมาณ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะหรือว่าปลายเดือนนี้ คือเราต้องย้อนความก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไม AMD ไม่ทำ แปดพัน Series ไม่นับ แปด นะครับ ก็คือจะให้มันนับเท่า Intel ด้วยก็ได้ และอีกอย่างหนึงก็คือว่าจะให้มันเป็นตัว flagship หรือว่าเรือธงโดยชัดเจน เพราะว่า แปดพัน Series เนี่ยบางทีมันครั้งเนี่ยมันมี แปดพันห้าร้อย จี แปดพันหกร้อย จี ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือ เอ พี ยู ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่นับ ถ้านับเฉพาะตัวที่เป็นเดสก์ท็อปหรือว่าเป็นตัวชนกับ ไอ เก้า กับ ไอ เจ็ด อย่างเงี้ยคือจะเป็นตัว เก้าพัน Series ซึ่ง เก้าพัน Series เนี่ยเราจะใช้ซ็อกเก็ตเดิมนะคือ เอ เอ็ม ไฟว์ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว AMD ก็บอกสุดท้ายแล้วว่า เอ เอ็ม ไฟว์ หรือว่า เอ เอ็ม ห้า นั้นยังคงไปต่อถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เรียกได้ว่าอีกนาน ข้างในเนี่ยมันเป็นสถาปัตยกรรมที่ใหม่ล่าสุดก็คือ Zen ไฟว์ คือมีกราฟิกในตัวเนี่ย RDNA ทู อันนี้เรามีอยู่แล้ว คือทุกตัวเนี่ยจะเป็น RDNA ทู ทั้งหมด ซึ่งต้องบอกว่าตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็คือ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ cache เท่าเดิม ความเร็วเท่าเดิม แต่กินไฟต่ำลง แล้วก็มี ไอ พี ซี สูงขึ้นจำนวน core และ thread ยังคงเท่าเดิม ตัวบนสุดอย่าง เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ อ่ะก็ยังกินไฟเท่าเดิม แต่ว่าตัวเบาๆอ่ะจะกินไฟน้อยลงกว่าเดิม เพราะว่ามันเป็นผลเนื่องจากที่ว่ามันเป็นสถาปัตยกรรมใหม่ มันมีการลดการผลิตที่เป็นนาโนเมตรจาก ห้า นาโนเมตรเหลือแค่ สี่ นาโนเมตรลง ดังนั้นเนี่ยจะสูงสุดที่ สิบหก core สามสิบสอง thread แล้วก็ใส่บอร์ดเก่าได้ด้วย เช่นชิปเซตที่เป็น เอ หกสองศูนย์ บี หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาเองก็มีการอัปเกรดเมนบอร์ดขึ้นมาใหม่ให้มันรองรับ เก้าพัน ซีรีส์แบบ full series แต่ไม่ได้หมายความว่าเมนบอร์ดเก่าจะใส่ไม่ได้นะ เมนบอร์ดเก่าใส่ได้ แล้วก็ข้ามเมนบอร์ดที่เป็น เจ็ดร้อย ซีรีส์ไป เพราะว่าเขาต้องการออกให้มันชนกับเมนบอร์ด สมมติ เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ อี อย่างเงี้ยเขาออกเมนบอร์ดตัวนี้มาชิปเซตตัวนี้มา เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ อี ขึ้นมา เพื่อให้มันชนกับ Intel ที่เป็น แซด แปดเก้าศูนย์ คือให้มันพอดีกัน ถ้าสมมติว่า AMD ออก เจ็ด มาอาจจะดูว่ามันต่ำลงอะไรประมาณนั้นนั่นเอง แล้วก็ เก้าพัน ซีรีส์ที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นการที่จะปลดล็อกความเร็วขึ้นด้วยนะครับคือปลด limit ได้นะครับแล้วก็รวมถึงรองรับการ overclock นะครับถูกใจสาย overclock แน่นอน เก้าพัน ซีรีส์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะใช้ Zen ห้า หรือว่า Zen ไฟว์ รุ่นใหม่นั่นเองนะครับก็คือได้รับการปรับปรุงจาก Zen โฟร์ มาพอสมควรเลยนะครับก็คือรุ่นท็อปเนี่ยจะเป็นตัว เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วผมไม่ได้มีนะผมจะมีแค่ เก้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วรุ่นท็อปสุดของเขาเนี่ย เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยมันยังคงที่ สิบหก core สามสิบสอง thread อยู่นั่นเองก็คือ core และ thread เท่าเดิมนั่นแหละและ boost เนี่ย ห้าจุดเจ็ด ก็ประมาณเดิม แต่ว่า ไอ พี ซี ดีขึ้น คือทุกอย่างเหมือนเดิมแต่แรงขึ้นเท่านั้นแหละนะครับ คือ core และ thread จะเหมือนเดิม แล้วก็มีการเพิ่ม bandwidth หรือลด latency ของ cache ให้เยอะขึ้น อันนี้คือจุดเด่นเลย เพราะว่าทำให้การโอนถ่ายข้อมูลระหว่าง แอล หนึ่ง cache กับ แอล สอง cache เนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นทำให้มันมีการโอนถ่ายข้อมูลที่ไวขึ้นเร็วขึ้นนั่นเอง อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของ เก้าพัน Series เพื่อเทียบกับ เจ็ดพัน Series ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นการทำให้ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง cache มีการเคลื่อนที่หรือว่าโอนถ่ายข้อมูลได้ดีขึ้น แล้วก็มันจะมีคำสั่งที่ทำงานได้ดีขึ้นก็คือในด้าน เอ ไอ ที่ดีขึ้นด้วยนะครับ โดยเฉพาะพวกคำสั่งที่เป็นแบบ เอ วี เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง พวกนี้จะมีคำสั่งที่ปรับปรุงชุดคำสั่งตรงนี้ให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัว Zen โฟร์ เนี่ยจะเป็น SIMD สองร้อยห้าสิบหก บิตเท่านั้นนั่นเอง แต่ว่าตัวนี้จะมีพัฒนาชุดคำสั่งให้ใช้กับ เอ วี เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง ให้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามาเปรียบเทียบแต่ละแต่ละตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยระหว่าง เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ กับ เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย core และ thread มันจะเท่าเดิมคือหก core สิบสอง thread เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย clock speed ต่ำลงก็คือ สามจุดเก้า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย สี่จุดเจ็ด ตัว Turbo เนี่ย เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยสูงขึ้น หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ห้าจุดสาม เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ห้าจุดสี่ แพลตฟอร์มเดียวกันคือ เอ เอ็ม ไฟว์ นะครับ แล้วก็ แอล สอง cache กับ แอล สาม cache เนี่ยเท่าเดิม หก เมกกับ สามจุดสอง เมกเท่าเดิม แต่ว่าการคุยกันระหว่าง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เนี่ยมันมีการคุยกันดีขึ้น ลด latency ลงทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้จำนวน cache จะเท่าเดิมคือ หก เมกใน แอล สอง และ สามจุดสอง เมกใน แอล สาม นี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เพราะว่าสุดท้าย แอล สอง มันจะมีเท่าเดิมก็คือ หนึ่ง เมก per core แอล สาม ก็จะเป็น สามจุดสอง เมกอยู่แล้วที่เป็น share cache อยู่แล้วนะครับ ชิปเซ็ต เก้าหกร้อย เอ็กซ์ ก็จะรองรับ เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ อี เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ บี แปดห้าศูนย์ บี แปดสี่ศูนย์ ที่จะออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ตัวที่มันออกมาก่อน เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี ก็รองรับเช่นเดียวกัน เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ บี หกห้าศูนย์ เอ หกสองศูนย์ ก็รับหมดนั่นเองนะครับ เจ็ดหก เอ็กซ์ ก็จริงๆแล้วมันรับบอร์ดได้กันหมดนั่นแหละ ใส่ได้หมดนั่นแหละ ขึ้นอยู่ว่าจะใส่หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ Maximum Memory Speed ครับ เจ็ดหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยจะรองรับ bus speed ที่ ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ นี่คือ RAM ดี ดี อาร์ ไฟว์ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยรองรับสูงสุดถึง bus ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ และที่สำคัญที่สุดคือ ที ดี พี ต่ำลงแบบชัดเจน เหตุผลก็เพราะว่า สี่ นาโนเมตร เหตุผลเพราะว่า Zen ไฟว์ นี่แหละประเด็นสำคัญคือประหยัดไฟมากขึ้น เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ดี พี หนึ่งร้อยห้า วัตต์ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ที ดี พี หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งการปรับปรุงของ Zen ไฟว์ ครั้งเนี้ยหรือว่าการมาของ Zen ห้า หรือว่า เก้าพัน ซีรีส์ครั้งเนี้ยหนึ่งคือแรงขึ้น สอง คือประหยัดไฟขึ้น จบเลย พอมาเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ กับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เนี่ยสมมติ เก้าพันเจ็ดร้อย ก็จะเป็นตัวนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะมี clock speed ที่เป็น base clock เนี่ยสูงกว่า แต่มันไม่ run เพราะมันจะ run แถวๆห้ากิกตลอดนะครับ ดังนั้นเนี่ย เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ จะมาในทรงเดียวกับ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ก็คือว่ากิกะเฮิรตซ์สูงกว่า หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์ cache เท่าเดิมอะไรเท่าเดิมเหมือนกันหมดรองรับเมนบอร์ดอะไรเหมือนเดิมหมดรองรับ RAM DDR ไฟว์ ที่สูงกว่าคือ bus ห้าพันหกร้อย แล้วก็ bus ห้าพันสองร้อย แล้วก็เหมือนเดิม เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมันจะกินไฟน้อยกว่าเดิม ที ดี พี จะเหลือแค่ หกสิบห้า วัตต์ เปรียบเทียบกับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ตรงนี้ และ cache ก็จะเท่าเดิม แอล สาม เนี่ยสามจุดสอง เมก แต่ถ้า แอล สอง เนี่ยจะมี แปด เมก ก็เกิดขึ้นจาก cache per core cache per core มี หนึ่ง เมก per core ก็เป็น หนึ่ง เมกคูณ แปด ก็เท่ากับ แปด เมก โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าสรุปง่ายๆนะครับ cache เท่าเดิม ซ็อกเก็ตเดิม ใส่เมนบอร์ดทุกตัวได้เหมือนเดิม มีเมนบอร์ดใหม่มารับโดยเฉพาะ clock speed ใกล้เคียงกัน กินไฟต่ำลง แต่ว่าต้องวงเล็บว่าเฉพาะรุ่นด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยผลการทดสอบจาก เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาเคลมไว้ว่ายังไงฮะ เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เนี่ย เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เดิมๆแล้วมันมี แปด core สิบหก thread แต่ถ้า ไอ เจ็ด เนี่ยมันมี ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาลองเทียบกันครับ เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เนี่ยเจอกับ ไอ เจ็ด สี่เจ็ดร้อย เค ต้องบอกเลยว่า เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมันมีแค่ แปด core สิบหก thread pure ๆนะ แต่ว่า ไอ เจ็ด สี่เจ็ดร้อย เค เนี่ยมันมี ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread ก็คือมันมี E core อีก สิบสอง core สิบสอง thread ซึ่งถ้าดีกว่าก็โอเคนะเนี่ยลองดูถ้าผล test ตามนี้นะ Borderlands สาม ครับ Ryzen เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แรงกว่า ไอ เจ็ด สิบสี่เจ็ดร้อย เค เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ Hitman สาม แรงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ Cyberpunk แรงกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอฟ วัน แรงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ Dota ทู แรงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ Horizon Zero Dawn แรงกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในมุมการทำงานครับ เซเว่น Zip เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ดีกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ตัว Office ดีกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตัว Photoshop ดีกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Geekbench Single Core เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ Single Core แม่งแรงกว่า ไอ เจ็ด สิบเจ็ดร้อย เค กว่าวะตัว core ต่อ core เนี่ยแรงกว่าถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Handbrake แรงกว่าถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็สุดท้ายครับในมุมของ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ มันคือตัวที่แรงกว่า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็กินไฟน้อยกว่าจบ core และ thread เท่าเดิม กิกะเฮิรตซ์เท่าเดิม cache เท่าเดิมจบดังนั้นเขาเลยเอาตัว เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยกับ ไอ ห้า สี่ร้อย เค เนี่ยในมุมการเล่นเกมมาดูกัน Borderlands สามเนี่ย เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยแรงกว่าถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Hitman แรงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ Cyberpunk แรงกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอฟ วัน สองศูนย์สองสาม แรงกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Dota ทู แรงกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ Horizon Zero Dawn แรงกว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่คือในมุมการเล่นเกม ในมุมการทำงาน เซเว่น Zip เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ดีกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Poseidon Office เนี่ยแรงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ตัว Photoshop แรงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Geekbench Single Core แรงกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนอะ Handbrake แรงกว่าเดิมถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่แรงกว่าเยอะมากนะ คือโดยรวมผมมองว่าถ้าเราเปรียบเทียบ เก้าพัน ซีรีส์กับ เจ็ดสิบสี่ เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเป็นธรรมกับ Intel เท่าไหร่ แต่ว่านี่คือผล test จาก เอ เอ็ม ดี สุดท้ายแล้วผล test จาก iHAVE หรือว่าผล test จากที่อื่นจะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็สรุปให้ตามนั้นแหละ ใครที่ใช้ เจ็ดพัน ซีรีส์อยู่ถามว่าน่าอัพไหมอันนี้ต้องลองถามใจตัวเองดู เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้ core และ thread เท่าเดิม คือความรู้สึกว่าคุณเหมือนคุณจะได้ ซี พี ยู ตัวเดิมที่แรงกว่าเดิมประมาณนั้นนั่นเอง แต่ว่าใครที่จะซื้อใหม่ต้องดูราคาอีกทีหนึ่งเว้ยว่าสุดท้ายแล้วอะด้วยความที่ เอ เอ็ม ดี มันแรงกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่เถียง ถ้าราคาแพงกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยลูกค้าจะแกว่งละนึกออกไหมฮะ คือสมมติว่าถ้า เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ราคาเปิดมาหมื่นหนึ่ง เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ ราคา แปดพัน แล้วด้วยราคามันต่างกันเท่าไหร่ ยี่สิบ เปอร์ แล้ว เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ยี่สิบ เปอร์ อันเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะแข่งขันกันได้ คือเวลาเราพิจารณาการอัปเกรดโอเคมันแรงกว่าผมไม่เถียง แต่ว่าเราต้องดูราคาเปิดตัวทีนึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเปิดตัวมันจะชนพวกเดียวกันไหม หรือว่ามันจะไปชนค่ายอื่นๆไหม สุดท้ายมันคือการเปรียบเทียบกันจะกลายเป็น demand ดังนั้นเนี่ยเราต้องรอราคา เอ เอ็ม ดี แบบเป็นทางการอีกครั้งหนึงรวมถึงผลการทดสอบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง แต่โดยรวมแล้ว เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แรงกว่า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ แน่นอน แต่ทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้ว้าวว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้ว core และ thread เท่าเดิม Gigahertz คือคือการ cache ก็เท่าเดิม ที ดี พี กินไฟต่ำลงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคงใช้ชุดน้ำอะไรหมดแล้ว แต่ว่าที่มันแตกต่างจริงคือ Zen ห้า นี่คือ Zen ห้า แบบเต็มที่เต็มระบบมีการอัปเกรดอะไรต่างๆนานามากมายอย่างที่ผมอธิบายไปสุดท้ายแล้วแรงไม่แรงมันคือ Zen ห้า แรงขึ้นกว่าเดิม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์วงเล็บว่า core และ thread เท่าเดิม Gigahertz เท่าเดิมแล้วกินไฟต่ำลงแล้วก็แรงกว่านั่นเองเรียกได้ว่า เอ เอ็ม ดี กลับมาครั้งนี้เราต้องรอคอยทีคือสิ่งที่ผมจะมองได้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีต้องขึ้นอยู่กับราคาที่ เอ เอ็ม ดี เปิดมา เอ เอ็ม ดี เปิดมาเนี่ยต้อง concern สองมุมก็คือ หนึ่ง ราคาเมื่อเทียบกับ เจ็ดพัน ซีรีส์ สอง ราคาเมื่อเทียบกับ Intel Core ไอ เจ็ด สาม ประสิทธิภาพที่แท้จริงของมันเมื่ออยู่ในมือ iHAVE หรือมือคนอื่นๆก็ตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย iHAVE test อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วมันแตกต่างกันจริงๆไหมอนาคตเท่านั้นที่จะรู้คำตอบครับท่านผู้ชมครับงั้นรอคอยติดตามรับชมกันต่อไปแล้วกันครับและนี่คือการรีวิวในส่วนของ เอ เอ็ม ดี เก้าพัน Series จาก iHAVECPU ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ